ไปดีพอไหมพี่น้องเมนเนีกอะสิมาเห็ดน,น้ำตกคือกันน้ำต๊กัขาดผักหอมหมดได้ต้องมาเก็บผักหอมใส่คือเก่าผักหอมกะเริ่มสิบางงามนี่แหละพอเด็ดเริ่มแก่แล้วก็เด็ดร้ายพูดเด็ดสิต,ตัดออกแล้วก็หายมันขึ้นมาใหม่ยนะบัดกรงว่างกนแต่ละมื่อก็พ้นโต๊ะก็เลยบ่ม,มีเวลาขึ้นไม่ ตัดมาเห็ดเลยสวนกระดาษแต่ปล่อยไว้ก่อนเนาะต่มันก็นยังงามอย,ยู่เด้อเก็บเก,ก,ก,ก็บไปใส่ตกหมูตกหมูข้าวหมูย่างแซ่บแน่นอนเนาะบุหรีขึ้นมาบำรุงบุได้ขึ้นมาใสา่ขี้กุก้งขี้ไก่ไร อท,ทย์เพว่าพ่นลินขู่เมืองอันนี้ก็เหมือนพ้นอยู่มีเวลาเลยมาครัวพักก็เลยบอกสอยงามแล้วกระเด็ดไปเรื่อยๆอันนี้ปอกหอมตันนี้ก็ได้กินแนบันเลยอรลอยอ,อะไรมันก็ขึ้นมนาให้แก่ พอได้กินพอได้ใช้ก็ใชะแล้วเห็นว่าต้นน้อยๆก็ได้กินแด้เยความพีเน้องอืมเี่น้ราอืมเพราะาอย่างงี้ก็เริ่มปร่งายแล้วเนี่ยเห็นไหน้อยๆน้อยๆเต็มเลยนี่คือยางหมูของเรา มกคัสิเฮ็ดมูเอเฮ็ดน้ําตกต้องเอาแบบมันๆหรือว่าข้อมูย่างแต่นี่เคยบ่ได้เอาข้อมันเอาหนัวหมูเนื้อแดงแต่เอาเลือกเอาที่มันมันๆเวลาเฮ็ดสิได้แซ่บนี่ชบๆเดี๋ยวสุกแล้วก็สิไปยแล้วกไป เห็ดโครมอย่างกันเลยถามันสุกกันเนาะมูอ,องห้าวกับซุกที่เรียบร้อยเนาะก็ซอยบางๆเอาแบบมันๆนะสิเวล,เลาห้เาเห็ดน,น้ำตกนี่น้ำตกหมูมันก็ซอยบางๆนะ นี่เป็นข้อมุอยยางแห้งมันกว่านี้นะแต่นี่ยมูแดงธรงรมดาลเลยแต่ว่าไปเลือกเอาที่มันมันพวกขอมุอยยางมัน,มนโพดกันเลยโอเคแต่ฉันมีกับขี้เลยน้ำตกมันนี่สิบูไซน้ำประเด็กน้ำประหลาเนะาะพวาจกของ กินบมดได้แล้วหางดกินนำ้ำของมากของดองกะสีทำาตกับูว่บสิรอชาติเป็นยังไงควนหอนกํลังซุกมาใหมให่ๆหเลนหอนขนาะด ตอนอย่างนี้บ่ต้องปรุงยังเนาะอย่างแบบล้างมาแล้วล้างทำความสะอาดได้เรียบร้อยก็อย่างเลยเนาะหามปรุงถ้าปรุงมันจะเสียรสชาติเกลือกับโปรตีนนะแบบอย่างไปเลย ส,ส,สีนมองข้ากนอกกันใส่เฉยๆมาปรุงกันเลยเครื่องใส่กันมีมะนาวหม้หหอม้วนไน่กับต้นหอมบัวใบชะเน่ผังหอมเปี๊ยองสมใบหนักปลูกเองกันเลยมันก็บแตกต่างกับลาบหรอกแต่ว่าลาบใส่คาแต่นี่บม่ได้ใส่หนักอันนี้คือปรุงใส่ครัวลงไปครัวกับเบิร์ดแล้วบาไลาย บวนได้นนนนนหน่อยบักลิกเนาะใช้ผีกันไปเลยหลับเองเนาะนี่นะบวงไอเมียเนี่นยบวงเขียวบวงเขียวบวงใหญ่บวกลีกหน่อยบวงเขียวได้เงี้ยใช้นมกัน จะน้ำปลาไปน้อยหน่อยเดี๋ยวมันเค็มเดีวก็บีบมะนาวลงไปเลยเอาแบบสมสมตกนี่ต้องสมสมแน่น้อยหนเอยใส่มะนาวไปลูกเคืองว่ามันลูกเคืองฝรั่งลูกเคืองมะนาว น้ำตุกบุใส่ปลาแดปร์รสจัดก็จะไหนแต่พอกินไ,ไหนมั<อ>้งเพราะว่าผิดขนาดน่ะก็เลยบุษย์ใส่ถ้านจุข้นก็ต้องเอาตามก็ได้ต้องใส่นะถั่ม,มัากนะถั่บะมังก็กรต้องใส่ก็ได้ไดกินได้กาง

ตัวนีกินหอมมะลแน่นอนชกับขิงหมอชิมมึงกันเนาะบกเพชรไปไนใส่นอะ lột sạch mình sẽ để cung cầu cái đi พริกเพิ่มอืมชอดนะรสชาติมากกว่กระสุบเค็มคนคือเขาใส่น้ำไปแดงนาะงเอาไปกินได้กินข้าวกันเด้อ